เกฟกินแล้วเหรอลูก
ค่ะกินแล้วค่ะ
ครับ
ฮ่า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 บัดดี้ เฮ้ยบัดดี้ต้องเสียเฮ้ยบัดดี้ได้แมวดำแล้วอ่ะ สมหน้า
โทษนะคะ
ป้อมสวัสดีค่ะรถพี่ปล่อยปล่อยเคยนั่งเปล่า ใครพูด พี่โต้งพี่โต้งพูดเหรอ
ไม่ได้พูด
น้องปอ
ไปโคราชมา
เออ
ปอเลยแหละ ไม่พี่นุ่นพี่นุ่น
บอสได้กินเค้กป่ะครับ อ๋อ พี่ถ่ายคลิปลูก
จะได้หน้าสีดำบ้าง